เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
เลือดทาแผ่นดิน เสียงคำรามจากนักรบรุ่นเก่า เมื่อสัญญาแลกอธิปไตย งานนี้มีเดือด เซ็นกันไปแล้วครับ หมึกบนกระดาษที่เรียกโกโก้ ว่าข้อตกลงสันติภาพยังไม่ทันแห้ง กลิ่นคาวเลือดของบรรพบุรุษ ที่เคยหลั่งรดแผ่นดินก็โชยมาเต็ดจมูก เสียงจากลูกหลานนักรบแห่งค่ายปักธงชัย อดีตทหารพรานจู่โจมในวัย หกสิบ กว่า ที่กระดูกกระเดี่ยวยังไม่ได้แก่ตามวัย หัวใจยังคงเดือดพล่านไปด้วยเลือดรักชาติ พวกเขากำลังส่งเสียงคำรามดังลั่นป่า ถามไปถึงคนบนหอคอย ที่จะหลดปากกาเซ็นสัญญากันหน้าชื่นตาบาน ว่าสันติภาพแบบไหนที่ต้องเอาแผ่นดินแม่ไปแลก งานนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น เพราะเดิมพันมันคือทุกตารางนิ้วของประเทศไทย พยัคฆ์เฒ่าคำราม รบครั้งสุดท้าย ดีกว่าตายอย่างหมาเฝ้าบ้าน เมื่อวานเพื่อนๆโทรมากันเต็มเลยครับ เปิดประโยคมาด้วยน้ำเสียงขึงขังของผู้การเฒ่า อดีตนักรบผู้ผ่านสมรภูมิมาโชกโชน ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย อายุ หกสิบ กว่ากันหมดแล้ว แต่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกัน อยากจะกลับไปรบเป็นครั้งสุดท้าย โอ้โห ฟังแล้วเลือดมันฉีด นี่ไม่ใช่เสียงของคนแก่ใกล้ฝั่ง แต่มันคือเสียงคำรามของพยัคฆ์ที่แม้จะเร้นกายในป่าลึก แต่กรงเล็บและเขี้ยวเล็บยังพร้อมจะฉีกกระชากผู้รุกรานเสมอ ค่ายปักธงชัยในอดีต คือแหล่งรวมพลคนกล้า เป็นหน่วยรบพิเศษที่ถูกส่งไปในภารกิจที่เสี่ยงตายที่สุด พวกเขาคือคนที่เคยเอาชีวิตเข้าแลก เอาเนื้อสดๆเข้าปะทะกับกระสุนปืนและกับระเบิด เพื่อรักษาอธิปไตย ความรู้สึกของพวกเขาตอนนี้มันเป็นเดือดเป็นแค้นครับ ลองคิดดูสิครับ เพื่อนร่วมรบต้องตายจากไปไม่รู้กี่ศพต่อกี่ศพ เพื่อปกป้องดินแดนที่เรียกว่าบ้าน แต่วันดีคืนดีกลับมีคนไปเซ็นสัญญา ยอมรับสันติภาพ ทั้งทั้งที่แผ่นดินไทยที่ถูกยึดไปอย่างปราสาทตาควาย บ้านหนองจาน บ้านหนองย่าแก้ว ยังไม่ได้คืนแม้แต่ตารางนิ้วเดียว มันเหมือนการตบหน้าฉาดใหญ่ เหมือนมีคนมาบอกว่า ที่พวกมึงรบกันจนตัวตาย มันไร้ความหมาย ทุกตารางนิ้วที่เป็นแผ่นดินไทย เราต้องเอากลับมาให้หมด นี่คือจุดยืนที่ชัดเจนยิ่งกว่า Full เอช ดี เหล่าพยัคฆ์เฒ่าคำรามกล้าวว่า จะไม่ยอมให้มีการตกลงใดๆทั้งสิ้น ถ้าแผ่นดินยังไม่กลับคืนมาเป็นของไทยโดยสมบูรณ์ พวกเขาพร้อมจะลุกขึ้นสู้เป็นครั้งสุดท้าย ไม่ใช่เพื่อเกียรติยศชื่อเสียงส่วนตัว แต่เพื่อให้โลกได้จารึกไว้ว่า นักรบค่ายปักธงชัย ยอมตายเพื่อรักษาผืนแผ่นดินไทย มันคือการประกาศศักดิ์ศรีครั้งสุดท้ายของชีวิตนักรบ ที่ยอมหักไม่ยอมงอ ยอมตายในสนามรบ ดีกว่านอนแก่ตายอย่างหมาเฝ้าบ้านที่ถูกโจรปล้นไปต่อหน้าต่อตา
สงครามแผนที่กับดักมรณะหนึ่งต่อสองแสนและศักดิ์ศรีที่ถูกฉีก ประเด็นที่มันบาดลึกลงไปในหัวใจของเหล่านักรบ คือเรื่องของแผนที่ครับ ฟังดูเป็นเรื่องเทคนิคจ๋า แต่จริง ๆ แล้วนี่คือหัวใจของปัญหาทั้งหมด มันคือสงครามแผนที่ที่ฝ่ายหนึ่งพยายามจะใช้กระดาษแผ่นเดียว มาปล้นแผ่นดินกันซึ่งซึ่งหน้า พี่ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง เสียงเข้มๆย้ำชัด การไปเซ็นสัญญาสันติภาพ โดยที่ยังไม่ได้พื้นที่ สิบเอ็ด จุดคืนมา มันไม่ถูกต้อง แล้วทำไมถึงไม่ถูกต้อง เพราะทันทีที่เซ็นปุ๊บ มันเหมือนเราไปยอมรับไกลๆว่า โอเค ที่ขีดขีดกันไว้ในแผนที่น่ะ ฉันยอมรับ และแผนที่ที่ว่านั่นคือ แผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อสองแสน ที่จะทำโดยฝรั่งเศสในยุคอาณานิคม ไอ้แผนที่ฉบับนี้แหละครับ คือตัวปัญหา เป็นแผนที่มาตราส่วนหยาบที่มีความคลาดเคลื่อนสูง ซึ่งแตกต่างจากแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่น ที่ประเทศไทยใช้ ซึ่งมีความละเอียดและแม่นยำกว่ามาก และในแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเจ้ากรรมนั่นน่ะสิครับ พื้นที่พิพาทอย่างปราสาทตาควาย มันดันไปอยู่ในเขตของกัมพูชา เห็นภาพไหมครับ มันคือการเล่นแร่แปรธาตุทางภูมิศาสตร์ ฝ่ายเรายืนยันหนักแน่นว่าต้องยึดตามแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น ที่อ้างอิงจากภูมิประเทศจริง แต่การไปเซ็นสัญญาก่อนที่จะเคลียร์เรื่องนี้ให้จบ มันก็เหมือนเราเดินเข้าไปติดกับดักที่เขาวางไว้ ต้องให้เขมรยอมรับแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นก่อน นี่คือสิ่งที่ควรจะเป็น แต่นี่อะไรกัน เรากลับไปเซ็นสัญญาที่ทำให้สถานะของแผนที่เจ้าปัญหานั่นแข็งแกร่งขึ้นมาทันที มันเจ็บใจตรงนี้ครับ คนที่เซ็นนั่งอยู่ในห้องแอร์เย็นฉ่ำ แต่คนที่เคยรบ นอนกลางดินกินกลางทราย หลบกระสุนอยู่ชายแดน กำลังรู้สึกเหมือนถูกหักหลัง ปราสาทตาควายที่ควรจะเป็นของเรา บ้านหนองจาน บ้านหนองย่าแก้ว ที่ชาวบ้านมีเอกสารสิทธิ์ทำกินมาตั้งแต่ปู่ย่าตาทวด มันกำลังจะถูกลบออกจากแผนที่ประเทศไทย ด้วยลายเซ็นไม่กี่เส้น นี่มันไม่ใช่แค่การเสียดินแดน แต่มันคือการฉีกศักดิ์ศรีของชาติตัวเอง
มังกรตอร์ปิโด สูตรเด็ดพิชิตกับระเบิดและคำท้าถึงกองทัพ เมื่อการทูตมันดูปวกเปียกจนน่าใจหาย เสียงของนักรบก็ต้องดังขึ้น และไม่ใช่แค่เสียงโวยวาย แต่เป็นเสียงที่มาพร้อมกับวิธีการและประสบการณ์ที่ซื้อไม่ได้ด้วยเงิน สมัยพี่รบกับทหารเวียดนามมันหนักกว่านี้อีก อดีตทหารพรานเล่าย้อนความหลังอย่างเห็นภาพ มันวางระเบิดดักไว้เป็นพันๆลูก พวกเราก็ยังฝ่าเข้าไปได้ นี่คือคำตอบสำหรับพวกที่บอกว่า โอ้ย จะบุกเข้าไปได้ยังไง เขมรมันวางระเบิดไว้เต็มไปหมด สำหรับนักรบเดนตายแห่งค่ายปักธงชัยแล้ว อุปสรรคแค่นี้มันจิบจิบ พวกเขามีวิธี เราต้องใช้มังกรตอร์ปิโด สุดยอดอาวุธเปิดทางในตำนาน มันคือท่อระเบิดยาวๆที่เอามาต่อกัน แล้วสอดเข้าไปใต้ลวดหนาม หรือเข้าไปในดงกับระเบิด จากนั้นก็บุ้ม กดระเบิดทีเดียว สนามทุ่นระเบิดข้างหน้าก็กลายเป็นทุ่งโล่งๆ ให้ทหารราบวิ่งเข้าชาร์จ ทหารเขารู้ถ้าจะทำจริงๆมันทำได้ไม่ยากเลยนี่คือคำยืนยันจากคนที่เคยทำมาแล้ว มันคือการตบหน้าเบาๆไปยังกองทัพยุคปัจจุบันพร้อมตั้งคำถามตัวโตๆว่าที่ไม่ทำเพราะทำไม่เป็นหรือกองทัพไม่อยากจะเสียกำลังพล และนี่คือไคลแม็กซ์ที่สุดยอดที่สุดครับเมื่อเหล่านักรบรุ่นเก่าโยนข้อเสนอที่ฟังแล้วต้องยืนตรงเคารพ ถ้ารักจะเสียดายกำลังพลนักก็เรียกใช้พวกเราอดีตทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยโอ้โหพ่อเอ้ยอายุหกสิบกว่าแต่หัวใจมันเกินร้อยพวกเราพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่พร้อมที่จะไปยึดปราสาทตาควายคืนมาขอให้มีคำสั่งมานี่คือการประกาศอย่างชัดเจนว่าหากกองทัพยุคใหม่กลัวตายก็เปิดทางให้คนแก่ที่ไม่เคยกลัวตายได้ออกไปทำหน้าที่แทน มันเป็นทั้งคำท้าทายและข้อเสนอที่เสียสละที่สุดเป็นการบอกกองทัพและรัฐบาลว่าถ้าพวกคุณไม่กล้าพวกเราจะลุยเองเป็นการเดิมพันครั้งสุดท้ายด้วยชีวิตเพื่อทวงคืนผืนแผ่นดินที่พวกเขาเคยเอาเลือดเข้าแลกมา
สัญญาใจลวงและคำถามถึงนายกจะยอมเสียแผ่นดินแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวจริงหรือ สุดท้ายแล้ว ปลายหอกก็พุ่งตรงไปที่ผู้นำครับ เพราะทุกการตัดสินใจทุกสัญญาที่ลงนามมันมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ และราคานี้ดูเหมือนว่าประชาชนกำลังจะต้องจ่ายด้วยแผ่นดินของตนเอง นายกอนุทิน จำได้ไหมเสียงจากชายแดนส่งคำถามตรงไปถึงทำเนียบรัฐบาล ตอนที่ท่านเข้ามาใหม่ๆท่านเคยพูดว่าแม้แต่หนึ่งตารางเซนติเมตรก็จะไม่ยอมเสียผืนแผ่นดินไทยให้กับเขมรคำพูดนี้มันยังก้องอยู่ในหูของคนไทยทั้งประเทศ มันคือคำสัญญาที่หนักแน่นดุจภูผาแต่มาวันนี้การกระทำมันช่างสวนทางกับคำพูดเหลือเกิน ปราสาทตาควายเราก็ยังไม่ได้คืนบ้านหนองจานหนองย่าแก้วก็ยังคาราคาซัง พื้นที่พิพาทอีกหลายจุดก็ยังอยู่ในมือเขา แล้วไอ้สัญญาที่ไปเซ็นกันมามันช่วยอะไรได้เหล่านักรบเขาอ่านทะลุปรุโปร่งครับ ในสัญญามันไม่ได้บอกเลยว่าเขมรจะต้องถอนกำลังออกไปไม่ได้บอกว่าต้องออกจากปราสาทตาควาย นี่คือความจริงที่เจ็บปวดเราอาจจะได้ความสงบแบบลวงๆแต่ต้องแลกมาด้วยการที่ผู้รุกรานยังคงปักหลักอยู่บนแผ่นดินของเราต่อไป แล้วคำสัญญาที่ท่านนายกเคยให้ไว้ล่ะครับ จะทำยังไงท่านต้องเอาผืนแผ่นดินไทยกลับคืนมาก่อนนี่คือเสียงเรียกร้องสุดท้ายจากชายแดนเป็นเสียงที่ไม่ได้ต้องการสงครามแต่ต้องการความยุติธรรมและอธิปไตยที่สมบูรณ์กลับคืนมา คำถามสุดท้ายจึงไม่ได้อยู่ที่ว่าเขมรจะยอมถอนทหารหรือไม่ แต่อยู่ที่ว่ารัฐบาลไทยจะกล้าทวงคืนแผ่นดินของตัวเองหรือไม่ สัญญาที่เซ็นไปแล้วจะกลายเป็นแค่กระดาษเปื้อนหมึกที่ไร้ค่า หรือจะกลายเป็นโซ่ตรวนที่ผูกมัดให้ไทยต้องเสียดินแดนไปตลอดกาล เรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆ และสายตาทุกคู่ โดยเฉพาะสายตาของพยัคฆ์เฒ่าแห่งปักธงชัยกำลังจับจ้องทุกย่างก้าวของรัฐบาลอยู่ โปรดติดตามตอนต่อไป เพราะสมรภูมินี้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น
กระหน่ำโดนอีกแล้วครับพี่น้อง สัญญาสันติภาพบังหน้า หรือใบเสร็จยกแผ่นดินให้เขาฟรีๆ เบื้องหลังเกมการเมืองสุดแสบที่ฮุนเซนถือไพ่เหนือกว่า เพราะกุมความลับของใครบางคนเอาไว้ เรื่องนี้ใหญ่กว่าที่คุณคิด และอาจทำให้เราเสียน่านน้ำบ่อนน้ำมันมหาศาลไปตลอดกาล ยาพิษในถ้วยน้ำผึ้งสันติภาพจอมปลอม เอาละครับพี่น้อง มาเกาะติดขอบจอกันให้ดีๆ เพราะเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ มันไม่ใช่แค่ข่าว แต่มันคือละครโรงใหญ่ที่กำลังเล่นกับอนาคตของชาติเรา ไอ้ที่เห็นภาพท่านผู้นำไปจับมือยิ้มแฉ่งกับฝั่งกัมพูชา ไปเซ็นสัญญาที่เรียกสวยหรูว่า สัญญาสันติภาพนะ คุณคิดว่ามันคือสันติภาพจริงๆเหรอ หยุดโลกสวยก่อนครับ นั่นมันยาพิษในถ้วยน้ำผึ้งชัดๆ ไอ้เฒ่าเจ้าเล่ห์อย่างฮุนเซนเนี่ยนะ มันไม่ใช่หมูในอวยให้ใครมาเคี้ยวง่ายๆ คุณดูเกมที่มันเดินสิ มันฉลาดแกมโกงขนาดไหน มันรู้ดีว่าถ้าเปิดหน้าแลกกันด้วยกำลังทหารเมื่อไหร่ เขมรน่ะกระดูกคนละเบอร์กับเรา สู้ไปก็มีแต่เจ๊งกับเจ๊า แล้วมันทำยังไง มันก็สร้างสถานการณ์ปะทะตามชายแดน ยิงนั่นนิดยิงนี่หน่อย พอให้เป็นเรื่องเป็นราว พอเราเริ่มจะเอาจริง มันก็พลิกบทบาทปุ๊บ เปลี่ยนจากนักรบมาเป็นทูตสันติภาพทันที ยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งมาให้แล้วบอกว่า เฮ้เพื่อน เรามาเซ็นสัญญากันเถอะ จากนี้ไปเราจะไม่ใช้กำลังกันแล้วนะ มีอะไรให้มาคุยกันดีๆ ฟังดูดีใช่ไหมครับ เหมือนผู้เจริญแล้วเขาทำกัน แต่ช้าก่อนครับ ไอ้คำว่าใช้การเจรจานี่แหละครับ คือกับดักมรณะที่มันวางเอาไว้ เพราะทันทีที่ปากกาของผู้นำเราจะหลดลงไปในกระดาษแผ่นนั้น มันเท่ากับเรายอมปลดอาวุธของตัวเองทิ้งไปเลย ความได้เปรียบทางทหารที่เรามีอยู่ กลายเป็นศูนย์ทันที จากนี้ไปจะขยับจะทำอะไรก็ไม่ได้แล้ว เพราะติดคำว่าสันติภาพค้ำคออยู่ ขืนใช้กำลังปุ๊บ กลายเป็นผู้ร้ายในสายตาชาวโลกทันที แล้วคุณคิดว่าฮุนเซนมันโง่หรือครับพี่น้อง มันไม่ได้ทำไปเพื่อสันติภาพที่แท้จริงหรอกครับ แต่มันทำเพื่อลากเราเข้าสู่เวทีที่มันได้เปรียบ นั่นก็คือเวทีเจรจาที่มีกติกาที่มันเขียนขึ้นมาเอง สัญญาสันติภาพฉบับนี้ มันคือการมัดมือประเทศไทย แล้วลากไปให้มันชกฝ่ายเดียว เพราะฮุนเซนมันรู้ดีว่ามันกุมความลับของใครบางคนในบ้านเราเอาไว้เยอะแยะ ไอ้คลิปแบล็กเมลต่างๆ ที่มันปล่อยออกมาเป็นระยะระยะนั่น ไม่ใช่การขู่ลอยๆนะครับ แต่มันคือการส่งสัญญาณเตือนไปถึงผู้สมรู้ร่วมคิดที่อยู่ในแผ่นดินเรานี่แหละครับ ว่าอย่าหือ อย่าหักหลัง ไม่งั้นมึงเจอกูแฉแน่ เห็นภาพหรือยังครับ ไอ้คนมีอำนาจในประเทศเรา มันถึงไม่กล้าหือกับฮุนเซนไง โดนจับคนไทยได้เป็นพันๆ เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ทำอะไรมันไม่ได้เต็มที่ ได้แต่เกาไม่ถูกที่คัน เพราะกลัวความลับที่ตัวเองไปทำร่วมกับมันไว้ จะถูกลากไส้ออกมาประจาน นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องของประเทศต่อประเทศแล้ว แต่มันคือเกมของคนไม่กี่คนที่เอาผลประโยชน์ของชาติไปต่อรองเพื่อรักษาอำนาจและความลับของตัวเอง แล้วคนที่ซวยคือใครครับ ก็คือพวกเราคนไทยทุกคนนี่แหละ ที่กำลังจะเสียดินแดนและผลประโยชน์มหาศาลไป เพราะเกมสกปรกของคนไม่กี่คน เลือดทาแผ่นดิน เสียงคำรามจากนักรบรุ่นเก่า เมื่อสัญญาแลกอธิปไตย งานนี้มีเดือด เซ็นกันไปแล้วครับ หมึกบนกระดาษที่เรียกโกโก้ ว่าข้อตกลงสันติภาพยังไม่ทันแห้ง กลิ่นคาวเลือดของบรรพบุรุษ ที่เคยหลั่งรดแผ่นดินก็โชยมาเต็ดจมูก เสียงจากลูกหลานนักรบแห่งค่ายปักธงชัย อดีตทหารพรานจู่โจมในวัย หกสิบ กว่า ที่กระดูกกระเดี่ยวยังไม่ได้แก่ตามวัย หัวใจยังคงเดือดพล่านไปด้วยเลือดรักชาติ พวกเขากำลังส่งเสียงคำรามดังลั่นป่า ถามไปถึงคนบนหอคอย ที่จะหลดปากกาเซ็นสัญญากันหน้าชื่นตาบาน ว่าสันติภาพแบบไหนที่ต้องเอาแผ่นดินแม่ไปแลก งานนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น เพราะเดิมพันมันคือทุกตารางนิ้วของประเทศไทย พยัคฆ์เฒ่าคำราม รบครั้งสุดท้าย ดีกว่าตายอย่างหมาเฝ้าบ้าน เมื่อวานเพื่อนๆโทรมากันเต็มเลยครับ เปิดประโยคมาด้วยน้ำเสียงขึงขังของผู้การเฒ่า อดีตนักรบผู้ผ่านสมรภูมิมาโชกโชน ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย อายุ หกสิบ กว่ากันหมดแล้ว แต่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกัน อยากจะกลับไปรบเป็นครั้งสุดท้าย โอ้โห ฟังแล้วเลือดมันฉีด นี่ไม่ใช่เสียงของคนแก่ใกล้ฝั่ง แต่มันคือเสียงคำรามของพยัคฆ์ที่แม้จะเร้นกายในป่าลึก แต่กรงเล็บและเขี้ยวเล็บยังพร้อมจะฉีกกระชากผู้รุกรานเสมอ ค่ายปักธงชัยในอดีต คือแหล่งรวมพลคนกล้า เป็นหน่วยรบพิเศษที่ถูกส่งไปในภารกิจที่เสี่ยงตายที่สุด พวกเขาคือคนที่เคยเอาชีวิตเข้าแลก เอาเนื้อสดๆเข้าปะทะกับกระสุนปืนและกับระเบิด เพื่อรักษาอธิปไตย ความรู้สึกของพวกเขาตอนนี้มันเป็นเดือดเป็นแค้นครับ ลองคิดดูสิครับ เพื่อนร่วมรบต้องตายจากไปไม่รู้กี่ศพต่อกี่ศพ เพื่อปกป้องดินแดนที่เรียกว่าบ้าน แต่วันดีคืนดีกลับมีคนไปเซ็นสัญญา ยอมรับสันติภาพ ทั้งทั้งที่แผ่นดินไทยที่ถูกยึดไปอย่างปราสาทตาควาย บ้านหนองจาน บ้านหนองย่าแก้ว ยังไม่ได้คืนแม้แต่ตารางนิ้วเดียว มันเหมือนการตบหน้าฉาดใหญ่ เหมือนมีคนมาบอกว่า ที่พวกมึงรบกันจนตัวตาย มันไร้ความหมาย ทุกตารางนิ้วที่เป็นแผ่นดินไทย เราต้องเอากลับมาให้หมด นี่คือจุดยืนที่ชัดเจนยิ่งกว่า Full เอช ดี เหล่าพยัคฆ์เฒ่าคำรามกร้าวว่า จะไม่ยอมให้มีการตกลงใดๆทั้งสิ้น ถ้าแผ่นดินยังไม่กลับคืนมาเป็นของไทยโดยสมบูรณ์ พวกเขาพร้อมจะลุกขึ้นสู้เป็นครั้งสุดท้าย ไม่ใช่เพื่อเกียรติยศชื่อเสียงส่วนตัว แต่เพื่อให้โลกได้จารึกไว้ว่า นักรบค่ายปักธงชัย ยอมตายเพื่อรักษาผืนแผ่นดินไทย มันคือการประกาศศักดิ์ศรีครั้งสุดท้ายของชีวิตนักรบ ที่ยอมหักไม่ยอมงอ ยอมตายในสนามรบ ดีกว่านอนแก่ตายอย่างหมาเฝ้าบ้าน ที่ถูกโจรปล้นไปต่อหน้าต่อตา
เรื่องนี้มันคือฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนคนไทยชายแดนมาไม่รู้กี่ชั่วอายุคนแล้ว กับดักมรณะที่พวกคุณเอามาฝังไว้บนแผ่นดินเราเนี่ย มันฆ่าชีวิตพรากอวัยวะของคนไทยไปเท่าไหร่แล้ว เกษตรกรที่หาเช้ากินค่ำต้องมาขาขาดพิการตลอดชีวิต เพราะไปเหยียบกับดักมรณะจากสงครามที่ไม่ใช่ของเรา เด็กๆที่ควรจะได้วิ่งเล่นอย่างอิสระ กลับต้องถูกจำกัดพื้นที่ เพราะกลัวจะไปเหยียบโดนระเบิด มันพอได้แล้วครับ ความปลอดภัยของคนไทยต้องมาก่อน เลิกอ้าง เลิกเฉื่อยชาได้แล้ว ส่งทีมมาเก็บกวาดให้สิ้นซากทำให้พื้นที่ทำมาหากินของคนไทย มันสะอาดปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์สักที นี่ไม่ใช่แค่การร้องขอ แต่มันคือการทวงความรับผิดชอบต่อชีวิตของพลเมืองเรา เห็นไหมครับคุณผู้ชม แค่สองข้อแรกก็จุกแล้ว นี่คือการพลิกเกมจากฝ่ายตั้งรับมาเป็นฝ่ายคุมเกมอย่างแท้จริง เราไม่ได้เรียกร้องอะไรเกินเลย แต่เรากำลังทวงคืนในสิ่งที่ควรจะเป็นของเรามาตั้งนานแล้ว นั่นคือความปลอดภัยในบ้านของตัวเอง และอย่าคิดว่าเราจะหยุดแค่นี้ หมัดเด็ดข้อ สาม ข้อ สี่ ที่กำลังจะตามมา บอกเลยว่ามันจะขยี้แผลเก่า และปัญหาใหม่ที่กัดกินสังคมไทยให้แหลกคามือ เตรียมตัวสะใจกันต่อได้เลยครับ
ขยี้ให้จมดิน ข้อ สามถึงสี่ จัดการแก๊งนรกออนไลน์ ปัญหาล้ำแดนซ้ำซาก ถ้า สอง ข้อแรกคือการเคลียร์ปัญหาความมั่นคงแบบดั้งเดิม สอง ข้อหลังนี่แหละครับ คือการล้างบางมะเร็งร้ายยุคใหม่ที่กัดกินประเทศไทยมานาน ฝ่ายไทยเราไม่ปล่อยให้โอกาสนี้เสียเปล่า ตบโต๊ะดังปั้ง เรายื่นหมัดแยบที่ สาม เข้าหน้าคู่เจรจาแบบไม่ทันตั้งตัว ข้อที่ สาม ไปปราบปรามกลุ่มแก๊งสแกมเมอร์ คอลเซ็นเตอร์ให้สิ้นซาก สะใจไหมล่ะครับคุณผู้ชม ข้อนี้แหละที่โดนใจคนไทยทุกหย่อมหญ้า ไอ้พวกแก๊งอุบาทที่ตั้งฐานทัพอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน แล้วโทรมาหลอกลวงคนไทยเนี่ย เหมือนสร้างความเสียหายไปเท่าไหร่แล้ว เป็นพันเป็นหมื่นล้าน ป้าป้าลุงลุงที่เก็บเงินมาทั้งชีวิต ต้องหมดตัวเพราะไอ้พวกเดนนรกนี่ หนุ่มสาวที่กำลังสร้างตัว ต้องกลายเป็นหนี้สินท่วมหัว ที่ผ่านมาพอเราขอความร่วมมือไป ก็ทำเป็นเกาหัวแกรกๆ บอกไม่รู้ไม่เห็น อยู่นอกพื้นที่ควบคุม สารพัดจะอ้างทำเหมือนเป็นเรื่องไกลตัว ทั้งทั้งที่คนทั้งโลกรู้ว่ารังโจรมันอยู่ที่ไหน แต่คราวนี้เกมมันเปลี่ยนแล้วครับ เราไม่ยอมแล้วครับ เราบอกไปตรงๆเลยว่า คุณต้องจัดการปัญหานี้อย่าง
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกด sub กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ